สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานา สาระบันเทิงค่ะ คนละครึ่งเฟสหกมาแน่ คนไทยเฮ ของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนไทยยิ้มรอ อัปเดตล่าสุดคนละครึ่งเฟสหกมาแน่ พร้อมกับเราเที่ยวด้วยกัน มอบเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับประชาชน อัปเดตล่าสุดคนละครึ่งเฟสหกมาแน่ โดยการประชุมคณะรัฐมนตรีครม.เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้มอบหมายให้ทุกหน่วยงาน จัดทำมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน คาดกันว่าเบื้องต้นนายสุพัฒนพงษ์พันมีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานระบุว่าอาจมีมาตรการต่างๆ เช่น มาตรการทั้งหมดอยู่ในตัวเลือกที่กระทรวงการคลังกำลังพิจารณา คนละครึ่งเฟสหก เราเที่ยวด้วยกัน ช็อปดีมีคืน ล่าสุดฐานเศรษฐกิจมีรายงานว่าสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้ทำหนังสือด่วนที่สุดถึงทุกหน่วยงาน ถึงการดำเนินโครงการเพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับประชาชน โดยระบุรายละเอียดดังนี้ ด้วยในคราวประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะรัฐมนตรีมีมติให้ทุกส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจและหน่วยงานของรัฐเร่งพิจารณาแผนงานโครงการในความรับผิดชอบที่สมควร ดำเนินการเพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้แก่ประชาชน โดยแผนงานโครงการดังกล่าวต้องสามารถดำเนินการให้มีผลในทางปฏิบัติต่อส่วนรวมได้ทันในช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างแท้จริง ไม่ขัดต่อกฎหมายและประกาศเตือนของคณะกรรมการการเลือกตั้งและช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศด้วย เช่นโครงการคนละครึ่ง โครงการเราเที่ยวด้วยกัน โดยแผนงานโครงการดังกล่าวต้องสามารถดำเนินการให้มีผลในทางปฏิบัติต่อส่วนรวมได้ทันในช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างแท้จริง ไม่ขัดต่อกฎหมายและประกาศเตือนของคณะกรรมการการเลือกตั้ง และช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศด้วย ให้ทุกส่วนราชการรัฐวิสาหกิจและหน่วยงานของรัฐนำแผนงานโครงการดังกล่าวเสนอต่อคณะรัฐมนตรีโดยเร็วภายในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อพิจารณาความเหมาะสมและสอดคล้องในภาพรวมก่อน ขอขอบคุณแหล่งข่าว ทีสนิวค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ